ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมมีโปรเจกต์เนาะที่จะมา ทำส่งเพื่อรับ Certificate นะครับโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ไว้ใช้สำหรับบันทึกรับแจ้งเหตุ แล้วก็งานเสนอต่างๆ โดยใช้เครื่องมือเป็น .NET MVC นะครับแล้วก็ฐานข้อมูลใช้เป็น Sql Server นะครับก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวหน้าเข้าเข้าหน้าเบราว์เซอร์นะครับก็จะเป็นหน้าล็อกอินเดี๋ยวลองล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ พอล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเข้าไปก็จะขึ้น หน้าต่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นบันทึกข้อมูลการรับแจ้งเหตุ ก็จะมี วันที่เวลาแล้วก็รายละเอียด แล้วก็การแก้ไขนี่จะเป็นผู้บันทึกนะครับ ทีนี้ก็มีฟังก์ชันให้กดแก้ไขนะเพื่อเข้าไปแก้ไข ข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนชื่อ ผู้รับผิดชอบเป็น แล้วกดบันทึกไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นผู้รับผิดชอบวันนี้นะครับ หรือถ้าต้องการจะลบ ก็จะขึ้นเป็นตัว alert กดลบนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลก็ได้ครับ ก็เพิ่มข้อมูลไป อันนี้เราลองทดสอบ เวลานี้เลยนะครับ แล้วก็ ลองทดสอบดูนะครับ กดบันทึกเข้าไปก็จะมาอยู่ในฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานต่างๆ งานเสนอซ่อมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราไปที่ใบเสนอซ่อม ก็เป็นวันนี้ เป็นซ่อมสี โปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้ผมจะเอาไปใช้ใน งานประจำเลยนะครับ บันทึกก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเราจะแก้ไข เพิ่มเป็นสองก็ได้ แล้วก็กดแก้ไขไป หรือเราต้องการจะลบ ก็ลบเหมือนกัน ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Database นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับตัว Sql Server ก็มาดูที่ Database ครับ Database ของมันตัวนี้น่าจะชื่อตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้เป็นรายการ บันทึกการรับแจ้งเหตุ ตัวนี้นะครับ อยู่ในส่วนนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ใบเสนอราคานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลอง logout ออกไปนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของโค้ดครับ โค้ดอันนี้เราก็ใช้เป็นตัว .NET MVC นะครับ จะเป็นในส่วนของ Login แล้วก็ Register นะครับ แล้วก็ Controller นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ข้อมูลรับแจ้งเหตุ แล้วก็ ใบเสนอราคา ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของโปรเจกต์ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ